ได้รถใหม่แล้วบัดนี้ทิศท่านน่ะ
โอ้ย
เอาคันนั้นกลับเลยติ
แม่นครับ
เอาว่ามันของอันว่ามันคันนั่นสีแดงว่าแม่นติคันสมว่าแม่นติไปติดคันของตัวติ
เอาคันนั้นไปติดก่อนว่าของผมก็ว่ามันบ่ทันได้ติดนั่นล่ะ
โอ้
ผมก็บ่ได้ลอกสติ๊กเกอร์ออกเลยบ่ได้บอกผมเนาะ
เอาคันของบักไทยไปติดก่อน
บัวครับผมแค่ไปท่านไปติด
เอาของไผซั่นเอาของพยุทธ
เอาของพยุทธ
คันเดียว
เอาคันของผมนี่แหละ
โอ้ เอออันของอันพญามาศครับมันบ่คันนี่
บัวครับรถลิฟต์รถลิฟต์ไปห่มแม่
โอ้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  สวัสดีสาวน้อยลำเพลินโชว์มาจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> สาวน้อยลำเพลินโชว์มาเพชรบ้านแพงพี่น้อง สวัสดีสวัสดีสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาพี่กับน้องก็อยู่นำกันจังซี่แหละครับ เดี๋ยว วันนี้ลำเพลินโชว์มาเยือนเวทีเพชรบ้านแพงครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ นี่เด้อเจ้าภาพผู้ใดจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้แต่รถใหม่ๆจังซี่แหละ นี่ของวงสองเพิ่นเอามาอันเปลี่ยนอันรถหมู่นี่ไปเพิ่นไปติดสติกเกอร์หาคันพุ่นน่ะพุ่นน่ะรถรุ่นใหม่ๆนี่มื้อนี้เพิ่นบ่มีงานเพิ่นเอามาอันขนของซอย
สิไปต่อใช้จ้านี่
มื้อแลงเล่นอยู่โนนสังครับ
โนนสังโอ้สิบ่ได้ต่ออีก
จากนี้ไปไกลบ่พุ่นล่ะบ่ทันได้เบิ่ง GPS
จ้าบ่ไกลบ่ไกลบ่ไกล
ซ้ำโนนสังมานี่ล่ะติ
แม่นจ้าซ้ำโนนสังมาผู้เวียงนี่ล่ะจ้า
โอ้
บ่ไกล
โถ่เอ้ยชีวิตอยู่บ้านไหนนี่บ่ทันมีรถเมียติคือจังไหน
บ้านว่าท้องจ้า
อยู่ไกลบ่ครับ
บ่ไกลจ้า
มันสิบ่ได้จ้างเฮียสวงไปติแต่ว่าน้ำหลาย
จะมารอดถาเรือมาหาส่งอยู่เด้
คน เออคนเหยียบไปเหยียบมามันนั่นมันก็เหยียบลงบัดนี้แต่ว่าข้างน้ำขึ้นวะ
พวกใครสิน้ำลดแล้วเจ้าหน่อยกับการอาจารย์น้ำลดแล้วนี่
แม่
สิได้ป่าเมียบ้านน้ำ
ผู้ใดสิมาเมียนขยะซอยเจ้าภาพเนาะบัดนี้เนาะ
เจ้าภาพบ่จ้านี่
ฮะ
เจ้าภาพเด้อ
บ่อันนี้มากับหมอลำครับ
มานำหมอลำ
แม่น
โอ้ยม่วนหลายจนได้นอนเฝ้า
หมอลำก็ม่วนหลายม่วนหลาย
ม่วนแบบไหนม่วนนอนเฝ้านี่ม่วนเขาก็ฟ้อนก็ย้อนกันตัว
ม่วนนอนเฝ้าเมียม่วนนอนหมอลำแม่มันได้นอนเฝ้า
เบิ่งหมอลำสาวน้อยแหละบ่ยกบ่ง่วงนอน
เอามาแม่นหมู่หนีนี่หนีเมียบ้านก็เลยได้นอนถามหมู่หนีนี่จาก
เออ มันเตะเสด็จมันเสด็จอยู่หมดขึ้น
โอ้ยมันเตยมันจีได้เตย
ไปไหน
เนาะ
เคียงระบบเสียงอิหยังเขาเจ้า มาตรฐานโยนบ่ย่องให้ในแม่คันว่าดีก็ได้
เอ้า
เออ
มันไลฟ์สดบ่จ้า
โอ้ มือเป็นหยัง เอาขึ้นยกจังซี่วะโอ้ติ
ไฟไหม้ ไฟไหม้มือแม่ ไฟไหม้มือ ไฟไหม้มือ เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไฟไหม้มือ
คัน FC ยกโป้ให้แสดงว่าไคเติบอยู่ซั่น
บ่แม่น มันเตย เป็นเตยแบบต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่องกันวะ เพราะว่าปีกายนี่ไปเบิ่งอยู่บ้านนาบะเฟืองแม่นบ่ บ่ว่าไอ้เวทีบ่ทันอลังการปานนี้ตอนที่อุ๋งอิ๋งเขาใส่ชุดนักเรียนน่ะ
แม่น ปีนี้เพิ่นจัดเต็ม แม่น ระบบไฟจัดเต็มครับ
แล้วสถานที่อยู่พุ่นมันก็น้อย เพิ่นก็ย่อเวทีลง อันนี้แปลว่าจัดเต็มเลย
อันนี้จัดเต็มแฮง
อลังการ โปรมือ ไฟไหม้โปรมืออีกแล้ว
ว่ามันสิอยู่ทอดกฐินนำเพิ่นจ้า ฝากช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official เด้อ คนบ่มีผมปานใด
โอเค
เบิ่งให้แหน่เด้อลูก เบิ่งให้แหน่ เห็นว่าก็ได้ คิดเสียว่าสงสาร บู
ฟังมาแล้ว
ลูกสาวหล่าบ่ทันเมียบ้านครับ จ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ลูก เอา โชคดีเดินทางปลอดภัยครับผม ครับผม
โปรมือ สาวน้อยเพชรบ้านแพงม่วนจะว่าโปรมือไฟไหม้
เออ มาตรฐานเลยเห็นบ่
มาตรฐาน
โอเคครับ ขอบคุณครับ ลำเพลินโชว์มาเยี่ยมวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นสิมาเปลี่ยนอัน เอารถพยุทธไปกับรถสีเหลืองอะครับ รถขนลิฟต์ไปติดสติกเกอร์ใหม่ ก็เลยได้เอาลำเพลินโชว์ เอาน้องลำเพลินโชว์มาซอยขนของซอยครับ สองมื้อ มา มา พี่น้องเอ้ย พอแต่บุญเลิกแล้ว เห็นผามเฟียงแปนไม้ลายเด้บัดนี้ เห็นตั้งแต่ถุงยางกับเปียกข้าวต้มเด้บัดนี้ ย่างหาสมบัติซั่นแล้วเฮาบัดนี้ มีบ่บุ มีผู้เฮ็ดเหี่ยบ่บุ คนหลายๆ คนหลายคักหลายแน่ เมื่อคืนเหลียวสภาพหม่องเพิ่นอยู่มีแต่น้ำ แต่ว่าเพิ่นอยู่กันจั่งใด๋ ตื่นเช้าขึ้นมามีแต่น้ำเต็มอยู่นี่ เพิ่นก็สิ แล้วปูสาดไว้ก็เอาบ่ได้แล้วล่ะ มันคาน้ำเลย สาดก็สาดคาน้ำแบบนี้แหละครับพี่น้อง เอา มื้อแลงเฮาเดินทางต่ออำเภอโนนสังครับ บ่ไกลดอกครับ ประมาณ 60 กว่าโล บ่ไกล บ่ไกลมื้อนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งให้ยายวัน ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ ช่องใหม่คนติดตามวางพันนิดๆ นี่แหละ บ่ทันหลาย ให้เป็นทางเลือกหนึ่ง เพื่อพี่น้องเอฟซีบ่อยากเบิ่งแบบสาระปานใด คันมาช่องพ่อใหญ่วันบ่ค่อยได้ดอกครับ แต่ส่วนมากสิได้ความเฮฮาสนุกสนานไป ขอบคุณพี่น้องหลายๆ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน